ถ้าเรากำลังโกรธใคร ในอดีตอยู่ ให้เราลืมมันไปอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าลืมความทุกข์อธิษฐานแค่นี้ หลวงตาม้าบอกแบบนี้นะคะ ขอให้ข้าพเจ้าลืมความทุกข์ขอให้ฉันก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะใช้ว่าอะไรครูใช้คำว่าข้าพเจ้า นะคะ ขอให้ข้าพเจ้าลืมความทุกข์นี้ไปนะไม่ต้องไปจดจำ เรื่องนี้แล้วไม่ต้องไปนึกถึงหน้าผู้ชายคนนี้แล้วไม่ต้องไปรักเขาแล้วนะ เขาไม่ได้รักมึงมึงไม่ต้องไปรักเขานะคะบอกกับตัวเองแบบนี้เออนะคะเออ อันเขามีเมียแล้วเขามีแฟนแล้วบอกตัวเองสิถ้าไปหลงรักใครที่แบบมีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย เออทำงานทำงานไม่เก่งเออเดี๋ยวกูจะทำงานให้เก่งๆเจ้านายจะได้รัก หรือถ้ามันไม่รักกูกูก็จะรักตัวเองนะคะ ถ้าถ้าเจ้านายไม่รักเราเราก็ต้องรักตัวเอง มันไม่รักเราเราก็รักตัวเองให้เป็นนะคะ เราต้องมีสติ เป็นของตัวเองคือความคิด กับตัวเองว่าเราควรจะทำงานแบบไหนนะ ที่มันไม่ต้องหนักเหนื่อยมากเกินไปเราได้ตังค์ มันมีมนุษย์หลายคนนะในสมุดเล่มนี้ค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณจะหางานอะไรอ่ะ เนี่ยคุณมาฟังครูก่อน แล้วครูอ่านสมุดเล่มนี้ค่ะมันทำให้ครูตื่นรู้ว่าเขาบอกเลยว่าถ้าคิดจะหางานใหม่ หรืออยากได้งานอ่ะหนึ่งละครูขอพรหลวงพ่อพิฆเนศ อ่าเพราะครูรักและศรัทธาในตัวท่าน เพราะครูเคยขอพรท่านและครูขายยอดขายได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ครูขายของออนไลน์ค่ะ กำไรหลักหมื่นขึ้นขายครีมขายกันแดดขายสบู่ ครูไปขอที่วัดบัวขวัญที่ครูได้ยอดขายมากกว่าห้าพัน ห้าพันชิ้นขึ้นไปครูไปขอที่วัดฉะเชิงเทราในวัดฉะเชิงเทรามีคาถา ครูก็ไม่รู้ว่าเทวดานั้นที่วัดเป็นคาถาอะไรแต่รู้ทำไมอ่ะ องค์พ่อพิฆเนศที่นั่นเป็นองค์ยืนค่ะครูรู้ว่าปางเนี้ยปางยืนแบบเนี้ยประมาณนี้เลยค่ะที่ที่ฉะเชิงเทราเนาะ เนี่ยยืนประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ปางยืนแบบเนี้ยที่ฉะเชิงเทราครูเคยไปขอพรแล้วครูเอาดีท็อกอะไปวางไว้ว่าลูกขายดีท็อกเนี่ยอยากได้ยอดขายเดือนละห้าร้อยซองได้ทองฟรีเดือนละหนึ่งวง แต่พอครูได้แล้วอ่ะ กูลืมอะไรรู้ไหมกูลืมสัจจะ ลืมคำอธิษฐานที่กูบอกว่ากูจะกลับไปทำบุญนะคุณกูได้ทองวงนึงอ่ะกูจำน่ากูน่าจะแบบให้แฟนแบบ กูได้ทองมาตั้งแบบ โอ้หกวงเจ็ดวงกูน่าจะขายจำไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาเงินเนี่ยเติมน้ำมันแล้วก็กลับไปแก้บุญหรือไปทำบุญอ่ะไม่ไปก็ทำบุญอยู่แค่วัดบัวขวัญ กูบอกว่ากูจะกลับไปด้วยนะเพื่อนๆกูว่ากูมีเงินแล้วกูจะกลับไปกูทำยอดขายได้ปังขึ้นกูจะกลับไป แล้วครูก็ได้ทองทุกเดือนเดือนละวงเดือนละวงจริงๆเพื่อนๆนี่แหละเรามีโมเมนต์ที่เราเคยผิดสัจจะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เราบอกว่าเราได้เงินแล้วเราจะกลับไปแต่เราไม่กลับไปอ่ะนี่คือสิ่งที่ครูเคยเจอกับตัวเองค่ะเพื่อนๆในสมุดธรรมะก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้แค่ไปขอร่วมสร้างบุญแต่ถ้าได้เงินอ่ะลูกจะขอไปทำบุญแถวบ้านก็ได้ไม่ต้องมาถึงนี่ได้ไหมอะไรเงี้ย แต่คนส่วนมากเขาไปขอได้เขาก็จะไปแบบ ไปแก้เลยอย่างเงี้ยค่ะตามตามหลักทั่วไปแล้วคือได้เงินแล้วก็ไปไปทำบุญเลยก็เอาเงินไปแบ่งไปทำบุญที่วัดคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันก็ถูกต้องแบบนั้นนะคะ แต่ครูจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าคุณมีเคยบนบานศาลกล่าวเหมือนครูไหม แล้วพอมานั่งคิดอีกทีตอนนั้นเราทำยอดขายตั้งแต่ห้าพันชิ้นเดือนละห้าร้อยซองในทองวง คือถ้าสองเดือนเอาไปจำเอาทองไปจำหรือเอาไปขายอ่ะก็ได้มากกว่าสองพันแล้วเราก็ไปทำบุญเลยไปแก้บนเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบ ชีวิตเราไม่ตกต่ำบอกยังไงซะคือดีขึ้นก็ดีขึ้นตลอดอะไรเงี้ย จนครูเลิกขายดีท็อกแล้วครูก็มาเจอครูบาอาจารย์ คนใหม่ ที่สร้างตัวตนและประสบความสำเร็จดึงดูด ได้เงินหลักล้านนี่แหละคือครูบาอาจารย์ในอดีตใช่ไหมครูก็แบ่งปันคลิปก่อนหน้านี้ครูก็เคยบอกไปแล้วเนาะถ้าใครตั้งใจฟัง อ่ะ แล้วครูพูดถึงถอดรหัสลับสมองเงินล้านด้วย เออนะคะบอกก็ได้ค่ะทุกคนนะถ้าใครฟังจนจบนะ อ่ะ ก็คือขอบคุณอดีตอะนะ นี่ที่ครูคุณครูมาแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย เราหาเงินมาได้เยอะแยะมากมายในอดีตอะ เรามีอะไรที่เราทำได้ทำสำเร็จอะมาก็เยอะนะ ตอนนี้ถ้าคุณทุกข์ใจนะคุณเปลี่ยนสติอธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะ ให้เราขอบคุณอะเฮ้ยทั้งทั้งสุขและทุกข์อะ ทุกข์เพราะอะไรเพราะตอนมีความสุขเพราะตอนมีเงินเยอะๆอะ ไม่มีสติเลย จำไม่ได้เลย ว่าเราเคยไปทำบุญที่ไหนไว้แล้วเราอยากจะกลับไปทำบุญที่นั่นอีกเราจำให้ได้ในคำอธิษฐานของเรา มันจะทำให้เราได้เงินแล้วได้เงินอีกค่ะ ชีวิตเราจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะถาวรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเป็นหนี้ใช่ไหม บางคนอยากมีเงินใช้หนี้แต่ไม่มีเงินใช้หนี้อย่าหนีค่ะ แต่ให้บอกสัจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ากับตัวเองว่า หนูจะหาเงินใช้หนี้ให้หมดไปหนูเคยค้างหนี้ค้างสินใครไว้หนูจะหาคืนให้เขาให้หมดหนูจะกลับไปหาเจ้าหนี้ แล้วคืนให้เขาให้หมดมันจะได้ไม่ต้องติดค้างกัน ก็แล้วแต่ทุกคนนะ ถ้าทุกคนไม่ใช้มันก็เป็นเหมือน ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นอยู่ในใจของทุกคนเอง เขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช้หนี้เขาเวรกรรมมันจะตามเรา แล้วเงินที่เราหามาได้มันจะหมดไปแบบอัตโนมัติ ครูบาอาจารย์บอกอย่างนั้น นะ คุณทบทวนว่าคุณเป็นหนี้ใคร คุณตั้งเป้าเลยค่ะ หนึ่งปีอ่ะ อย่างน้อยก็หนึ่งปีขึ้นไป ปีนี้ถึงปีหน้าหกเดือนหกเดือน หากระดาษมาสักหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มค่ะ แล้วเขียนเลยว่า เขียนให้ละเอียดเลยค่ะ คุณเขียนเลยว่าเป้าหมายเนี้ยจะหาเงินบนโลกออนไลน์ แล้วก็ทำงานเสกเงิน แล้วก็เก็บเงินเท่าไหร่ ในระยะเวลากี่ปี เอาหลักๆคือหกเดือน คลิปนี้สำหรับหกเดือน อ่า จะทำยังไงให้หกเดือน การเงินเราดีขึ้น โดยไม่มีข้อแม้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมครูบาอาจารย์ของเราแต่ละคนเดือนเดียวเขาก็ได้เงินล้านละ บางคนสามเดือนก็ได้เป็นเจ็ดเดือนได้สิบล้านอย่างเงี้ย เขาทำได้เราก็ทำได้ค่ะ อย่ามัวไปสนใจว่าใครจะดูถูกจะว่าเรายังไง เพราะชีวิตมึงอ่ะ เหลือน้อยแล้ว ถ้าวันนี้มึงไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิ มึงไม่ทำบุญนะ เจ้ากรรมนายเวรที่มึงเคยแบบ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ มึงไปเบียดเบียนไปฆ่าเขา เขารอ ทำร้ายมึงอยู่ แต่ถ้าวันนี้ มึงอ่ะ ทำบุญให้มันอ่ะ มันจะไม่ทำอะไรมึงเลย สัตว์ต่างๆเนี่ย ถึงมึงมองไม่เห็นมัน มึงฆ่ามันอยู่ทุกวัน มึงยังไม่อยากตายใช่ไหม มึงต้องทำบุญให้มัน มึงถึงจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป เนี่ยขอพูดแบบเป็นกันเองนะเพื่อนๆเนี่ย กูไปอ่านสมุดธรรมะมา ถ้าพูดเพราะๆคือแบบว่า ถ้าทุกคนทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้เขา คุณต้องฆ่า กุ้งหอยปูปลาอยู่ตลอด ถ้าคุณไม่อยากให้เขามาเบียดเบียนจิตวิญญาณของเรา เราก็ต้องทำบุญให้เขาอยู่ตลอดค่ะ บุญเนี่ยมันมองไม่เห็น แค่การอธิษฐานจิตนี่แหละ มันสามารถเหมือนส่งจิตวิญญาณสัตว์ต่างๆที่เราฆ่าเขาผิดศีลข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เบียดเบียนสัตว์ หรือเราต้องกินเขาไปเลี้ยงร่างกายเหมือนกัน เชื้อโรคต่างๆมันอยู่ในจิตวิญญาณเรา สมัยนี้เขามีอาหารเสริมใช่ไหม ครูเชื่อว่าสมัยก่อนอ่ะ เนี่ยที่หลวงหลวงตาที่แบบเจ้าอาวาสอ่ะ วัดบัวขวัญเนี่ย ครูเชื่อว่ามีท่านพิมพ์ไว้เยอะเหมือนกันแหละ แล้วมีคนเอาไปแล้วครูได้มาสองเล่มครูเลยแบบเอาไปให้พี่คนนึงแล้วอีกเล่มเนี้ย ครูเลยเก็บไว้ให้ตัวเอง แล้วครูตั้งจิตสัจจะอธิษฐานจะทำยังไงให้เรามีเงินเก็บแล้วพิมพ์สมุดธรรมะเล่มเนี้ยแจกคน แล้วแจกคนที่เคยช่วยครูด้วยนะ เพราะคนเหล่านั้นเขาเป็น คนดี เขาอาจจะยอมช่วยครูทำความดีไง เพราะในความรู้ในนี้ถ้าเขาอ่านจบเขาจะตื่นรู้อะไรหลายอย่างในชีวิตมากเลย เขาจะรีบทำดีทำบุญ เพื่อรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะไปอยู่ที่ไหนภพหน้าเขาจะไปเป็นคนรวย กับลูกพ่อแม่ท้องไหนเขาอธิษฐานไว้ ที่หลักๆในสมุดธรรมะพระพุทธเจ้าพาอยากพาทุกคนไปพระนิพพาน พระนิพพานคืออะไรพระนิพพานคือไม่เกิดแล้วค่ะนะ ชีวิตเราต้องวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องของธรรมชาติของกฎ ของธรรมะนี่ค่ะ คือครูตั้งจิตไว้ตั้งแต่อาจารย์บัณฑิต ครูเคยไปเรียนรู้กับอาจารย์บัณฑิตอาจารย์บัญชัยครูแบงค์ ครูลุง ครูบอกว่าถ้าครูสำเร็จขอให้มีเงินลงทุนทำธุรกิจกับผู้คนเหล่านี้น้องชองบ้าง น้องชองก็สอนเราถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายรักนะ ต้องเป็นแบบนี้ ครูเคยเป็นคนนั้นมาก่อน ความจริงใจซื่อสัตย์ เป็นภรรยาที่ดีคิดดีพูดดีทำดี ตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์เพื่อจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยากขายของดีขายของปัง แต่เขากลับไม่มองเห็นในความดีคุณค่าที่ครูกำลังทำ เขาเคยด่าเคยว่าเคยปัจจุบันคือบอกเลิกนะคะ เพราะไม่มีเงินจ่าย ไม่พอค่าห้องอยากให้ครูไปทำงานเพราะรู้ว่าไปทำงานแล้วครูก็ออกมาครูทำได้สิบวัน ครูเลยว่ามันต้องไปหางานมันต้องมีแหละงานที่ไม่ต้องเหนื่อยร่างกายครูขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องมา เร่งให้ครูทำงานแบบเฮ้ยถ้วยชามเยอะขนาดนี้เร่งให้ครูทำได้ตามเวลาแบบว่าเออครูล้างไม่ทันครูต้องล้างเลิกห้าทุ่มอย่างเงี้ย ต้องให้ครูล้างได้สี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนร่วมงานก็ไม่จริงใจต่อหน้าอย่างนึงลับหลังอย่างนึง บอกเลยว่าพี่นิดเนี่ย เป็นคนอาจจะพูดแรง บางทีอาจจะพูดไม่ได้เพราะ แต่เป็นคนที่แบบ อยากจะสอนงาน ให้เขาได้ดี พี่นิดทำงานมาเยอะ คุณจะมารู้ความจริงใจของครูตอนที่แบบว่าอ๋อ พี่เขาจริงใจเขาอยากให้คุณ รู้ว่างานแบบเนี้ย เขาต้องสะอาดนะ ต้องทำให้เขาสะอาดถ้าไม่สะอาดก็โดนว่าเพราะนี่โดนว่ามาก่อน เพราะเราทำมาก่อนอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ฉันแล้วฉันก็มีประสบการณ์ในเรื่องการทำร้านอาหารเนี่ยมาเยอะแล้วมากกว่าสี่ปี ทำงานบาร์บีคิวพลาซ่าบางบางบริษัทกฎไม่เหมือนบาร์บีคิวพลาซ่านะคะ สะอาดนี่ใครจะสะอาดเท่ากับบาร์บีคิวพลาซ่าแล้วนะคะ ถ้วยชามเนี่ยข้างในเขาแค่หน้าที่ล้างแบบให้เรามาเฉยแต่ว่าที่จะคัดให้ลูกค้ากินเนี่ย ต้องแบบโอ้สะอาดจริงๆพี่น้อง คือเขามีน้ำยานะนี่เป็นความลับ จะเก็บไว้ทำไมล่ะนะ เก็บไว้อะตายไปก็เอาไปไม่ได้ค่ะนะเจ้านาย <laughs> ขออนุญาตเจ้านายเก่าเออ ช่วยเขาก็แบ่งปันในนะเขามีทุกวันนี้เขามีออนไลน์ใช่ไหมเป็นทีวีถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมอ่ะถึงเป็นเจ้านายดีเด่นที่เขาได้รับรางวัล เขาก็มีแบบว่าให้เข้ามาไลน์ตรงนี้เขาจะบอกแนวทางฉันก็ยังเดี๋ยวฉันจะไป search เดี๋ยวฉันไปบาร์บีคิวแล้วฉันจะไปเอาไลน์นั้นน่ะที่เขาบอกว่าเขาจะแบ่งปันหรือว่าการเป็นเจ้านายดีเด่นทำยังไง เดี๋ยวฉันจะไปฉันก็ลืมไป add เดี๋ยวมีเน็ตเดี๋ยวฉันจะไปเอาความรู้นี้มา ถ้าเราอยากรวยระดับบาร์บีคิวพลาซ่าฉันก็อยากรวยแบบนั้น ว่าทำไมเหมือนฉันคือทำงานกับเขา ฉันทำงานเต็มที่ให้เขาจนมีคนบอกฉันว่า พี่ถ้าพี่ตั้งใจทำงานดีขนาดนี้พี่เป็นเจ้านายดีกว่าพี่เหมาะสมกับการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วล่ะ <laughs> น้องคนนั้นอะ มันมาทำงานกับครูมาใหม่ๆแหละ เออจริงๆเวลาทำงานนี้ทำเป็นคนที่ทำตั้งใจจริงใจมาจริงจังมากๆถ้าถ้าว่านี้จะอยู่นานๆนะนะถ้านี้ไม่ทำก็คือนี้ไม่ทำเลย นะเพราะว่านี้ทำงานมาเยอะนะคะ ทำงานโรงงานมากกว่าสี่ปี บาร์บีคิวอยู่มาสี่รอบแต่รอบที่สองคือรอบสุดท้ายคือสองปี เออ ทำจนลืมแล้วนะคะ จนที่แบบมาตั้งใจขายสังขยาขายเฉาก๊วย ขายขนมฝักบัว ขายขนมปังนี่แหละเออ จนเราแบบว่าเออมึงคู่ควร ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน <laughs> แล้วพอหลังจากนั้นก็เป็นลูกน้องเขาด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยนะ เดี๋ยวชีวิตมึงจะดีขึ้นนี่แหละครูสรุปให้ตัวเองแล้วนะ คือเราอยากได้เงินหลักหมื่นขึ้นไปเป็นเงินก้อนอ่ะ